คือเรื่องของเรื่องเชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูดไง แล้วเราก็ศึกษาว่า แล้วทำไมคนถึงทำใช้กฎแรงดึงดูดแล้วไม่เห็นผลแบบ เหมือนกับดูดเรื่องความสำเร็จอะไรเงี้ย ก็เลยเจาะลึกค่ะ ก็เลยรู้ว่า อืม ที่เขาบอกว่าเชื่อขอรับเนี่ย มันเป็นกระบวนการหนึ่ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จหรือว่าดูดผลลัพธ์ที่เราต้องการ เอาเฉพาะที่เราต้องการนะ แท้ที่จริงมันมาจากระบบจิต แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นพอศึกษาลึกไปลึกมา อ้าว ร่างกายของเรากระบวนการทำงานของร่างกายของเราเนี่ย เป็น ต้องทำงานแบบสอดคล้อง สอดประสานกับระบบสุริยจักรวาล และที่สำคัญกว่านั้นเลยก็คือ เรามีพระผู้สร้าง ที่สร้างจักรวาลและสร้างกฎนี้มา ดังนั้นเรามาเช็คร่างกายเช็คตัวเรากันวันนี้ ถ้าวันนี้เราจะเกิดใหม่ วันนี้จะเป็นตอนที่หนึ่งนะคะ วันพรุ่งนี้จะเป็นตอนที่สอง เราจะมาเช็คกันนะคะ วันนี้ว่าเหตุใดวันนี้เราจึงจำเป็นที่จะต้องมาฝึกฝนจิต เราต้องการความสำเร็จกันทุกคนแม้กระทั่งตุ๊กตา แต่วันนี้เราจะไม่ได้ เราจะไม่เป็นมนุษย์ที่วิ่งหาแต่เงิน หรือแค่การยอมรับ หรือโด่งดังมีชื่อเสียง แต่เราจะต้องได้ ได้ทั้งเงินชื่อเสียง รวมถึงเราต้องตื่นจากภายใน คือเราได้ ได้ทุกอย่างครบ คือง่ายๆไม่เสียชาติเกิด <laughs> เกิดชาติภพนี้แล้วเรา เราจะเป็น คนที่ยกระดับจิตวิญญาณ และ และมีเงินที่มีความสุข แต่เราจะไม่ใช่คนรวยที่ ที่เติมไม่เต็ม โอเคป่ะ วันนี้ ดังนั้นวันนี้ทุกคนที่มาเจอตุ๊กตาจะเป็นคนประเภทนี้ จะไม่ได้เริ่มต้นด้วยคำว่ารวย แม้เราจะคู่ควร และเป็นสิทธิอันชอบธรรมของเรา และตุ๊กตาบอกเลย ถ้าเราเข้าถึงจิตวิญญาณได้คุณจะรวยถาวร คุณจะไม่เป็นเหมือนคนอื่นๆที่ ที่ชอบเรื่องกฎแรงดึงดูด แล้ว แล้วเอาแต่เงินน่ะ ถ้าคุณศึกษาเรื่องจิตวิญญาณนะ คุณจะได้มากกว่าเงิน เอาจริงๆ แล้วมันยั่งยืนถาวร แล้วมันเป็นสุข มันเป็นสุข แต่ถ้าวันนี้คุณใช้คำว่ากฎแรงดึงดูด เพื่อเอาแต่เงิน เราสร้างกฎแรงดึงดูดมีจริง แต่เราดันใช้กฎแรงดึงดูดผิดเพี้ยนอะ แล้วไปคิดถึงเงิน แทนที่เราจะ เราจะได้เงินแล้วมีความสุข กลายเป็นได้เงินแต่คุณต้องมา แก้ไขปัญหาชีวิตอยู่อย่างนั้น แต่วันนี้ถ้าคุณเข้ามาเรียนรู้จิตวิญญาณภายในตัวคุณเอง คุณจะเข้าถึงจิตวิญญาณที่เป็นแก่นแท้ ที่เป็นจิตวิญญาณของคุณ แล้วคุณจะดึงดูดเอง เพราะตุ๊กตาคือผู้หญิงคนหนึ่งที่ ที่ถ้า ถ้าในโลกอะ โลกกายภาพ โลกที่เราให้ค่าสังคม ที่สังคมให้ค่ามนุษย์โดยทั่วไปคือรวย มีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับ ตุ๊กตาคือ คือผู้หญิงคนนั้นน่ะ ในอดีตอะค่ะ แต่ใครจะรู้บ้างว่าผู้หญิงคนนี้ ชีวิตการใช้ชีวิตพังอะ พังมากอะ วันนี้ตุ๊กตารู้ความลับแล้วไงว่า ตุ๊กตาไม่อยากให้พวกเราใช้ชีวิต พังแบบนั้น รวยแต่พังไม่เอา แต่วันนี้เราจะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เราจะยกระดับดวงวิญญาณ ลดภพชาติ ตายแล้วขึ้นสวรรค์ เออ หรือขึ้นสวรรค์ตั้งแต่ยังไม่สิ้นลมหายใจ ถ้าคุณเข้าสู่สายจิตวิญญาณคุณจะได้สิ่งแรกเลยก็คือคุณยังไม่ขึ้นสวรรค์คุณ คุณยังไม่ตายคุณก็ได้ขึ้นสวรรค์แล้ว นี่เรื่องจริง ให้มองภาพรวมก่อนว่าวันนี้ เรา จะ ทำงานเป็นแนวเดียวกับจักรวาล เอา เอาภาพเปรียบเทียบก่อน สมมุติละกัน เอาสมมติตุ๊กตาละกัน ตุ๊กตาเคย เคยเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ เวลาที่เราจะเข้าไปอยู่ในองค์กรใดก็แล้วแต่ เรา จำเป็นที่จะต้องรู้กฎไหม ให้พวกเราตอบนะ จำเป็นที่จะต้องรู้กฎไหม เป็นพนักงานขายรถเข้าไปอยู่ในองค์กร เป็น เป็น dealer ใช่ไหม เป็นสาขาที่ขายรถ ตุ๊กตามีเจ้านายไหม มีเจ้านาย เข้าไปอยู่ในนั้นมีกฎระเบียบไหม มี เราต้องมีกฎ เราต้องสร้างกฎเพื่ออยู่ร่วมกัน เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้ว ใน dealer เราก็ยังต้อง dealer เองก็ยังต้องมีกฎของ dealer และ dealer เองก็ต้องเอากฎนั้นน่ะมาดูแลพวกเรา เพื่อให้พวกเราเนี่ยทำงานอย่าง ให้ตรงกับแนวเดียวกับ dealer ที่วางเอาไว้ ใช่ไหม ซี อี โอ เรา ก็จะต้องดีลงานกับใคร กับโตโยต้าบริษัทแม่ โตโยต้าบริษัทแม่อยู่ที่ไหนอ่ะ อยู่ญี่ปุ่น สมมุติว่า บริษัทแม่ที่ญี่ปุ่นคือพระเจ้า พระผู้สร้าง คือผู้ที่สร้างรถยนต์โตโยต้า ซึ่งเป็นคนญี่ปุ่น ตุ๊กตารู้ไหมว่ามีเจ้าของมีผู้สร้างโตโยต้าที่เป็นญี่ปุ่น รู้ รู้จากชื่อด้วยแต่ลืมไปแล้ว <laughs> ตอนนั้นจำเป็นต้องรู้ แต่เคยเห็นหน้าไหม ไม่เคย เอ๊ะ เคยคุยด้วยไหม ไม่ ไม่เคยคุยด้วย แต่รู้ว่ามี แต่รู้ว่ามี และท่านก็เป็นผู้ที่ควบคุมกฎทุกอย่างว่าท่านผลิตรถมา ฝ่าย dealer ก็ไปซื้อรถยนต์มาใช่ไหม มีระบบอะไรต่อมีอะไร เหมือนกันชีวิตเราก็เหมือนกัน ถ้าเราเข้าไปทำงานแล้วเราอ่ะไม่ทำถูกใจ ให้ ให้ ให้ได้ดั่งใจ บริษัทที่อยู่ญี่ปุ่นอ่ะ เขาก็ถอดออกได้นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องมีกฎควบคุมเรา เราจำเป็นต้องทำงานให้เป็นแนวเดียวกับ จักรวาลหรือตามกฎ เพราะอะไร อ่ะ อันดับแรกเลย เขาให้คุณเดินไปหนึ่ง คุณเดินไปสอง มันสวนทางกันอยู่แล้วอ่ะ เขาก็ต้องเอาคุณออก คุณก็ไม่ได้รางวัล คุณก็ขายรถไม่ได้ คุณก็ไม่ได้รับค่าคอมมิชชั่น คุณก็ไม่ได้รับเงินเดือน คุณก็จะโดนตักเตือน คุณก็อาอาจจะได้รับเงินเดือน หรือโดนหักเงินเดือนครึ่งหนึ่ง แล้วโดนโดนตักเตือนว่า ถ้าหากว่าทำพฤติกรรมแบบนี้คุณจะโดนไล่ออก คุณเออคุณจะต้อง ออกไปนะ เหมือนกันเวลาที่เราทำงานที่ไม่เป็นแนวเดียวกับจักรวาลเราไม่เดินไปเส้นทางที่หนึ่งแต่เราดันชอบทำตามที่เราต้องการอย่างเดียวโดยที่เราไม่สนใจใครเราเอาแต่ความพอใจของเราเราก็เดินไปเส้นทางที่สอง พอเดินไปเส้นทางที่สองคุณก็เจอต้อนคุณก็เจอ เจอพระเจ้าเคียนเจอ จักรวาลต้อนจนจนมุม ทำให้คุณเกิดความท้าทายเจอปัญหาชีวิต พอคุณเจอปัญหาชีวิตถ้าคุณหนีแล้วคุณไม่แก้ ซ้ำๆซ้ำๆเรื่องราวนี้คุณก็ทำผิดซ้ำๆโดยที่คุณไม่รู้ ทันทีที่มีหัวหน้างานหัวหน้าเซลล์ มาบอกเรา ว่าตอนนี้เราทำผิดเราต้องแก้ไข ถ้าเราไม่แก้ไขจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็ต้องเอาตัวเองออกจากบริษัท ก็จบไม่มีเงิน เหมือนกันวันนี้เวลาที่เราเจอความท้าทายอ่ะ เจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ สัญญาณที่มาเตือนเรา กำลังจะมาบอกเราว่า มีอะไรบางสิ่งบางอย่างในเนื้องานที่มันไม่ work มีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเราที่มันไม่ work และไม่ส่งผล ให้เป็นแนวเดียวกับจักรวาล จักรวาล มีพระผู้สร้างสร้างจักรวาลและสร้างกฎจักรวาลออกมา นั่นก็คือพระเจ้า คุณทำงานไม่โดนอ่ะ ไม่โดนใจพระเจ้าอ่ะ ขออนุญาตใช้คำนี้ ไม่เป็นแนวเดียวกับจักรวาลนะกฎเขามีแต่เราไม่ทำ แล้วกฎนั้นคืออะไร กฎสัจธรรมความจริง แก่นแท้ แก่นแท้ที่อยู่เหนือกฎใดทั้งปวงแก่นแท้หรือความจริงพระเจ้าคือความจริงอะ พระเจ้าคือความรักพระเจ้าคือความจริงพระเจ้าคือแก่น พระเจ้าไม่ได้ที่ตุ๊กตาพูดไม่ได้หมายถึงศาสนาใดพระเจ้าไม่อยู่ใต้ศาสนาใด พระเจ้าคือหนึ่งเดียวคือ number one สิ่งที่ตุ๊กตาศึกษาทุกวันนี้คือแก่น คือความจริงของชีวิตว่าวันนี้การที่เราจะต้องประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตเราต้องเดินด้วยเส้นทางแบบไหน เดินด้วยวิธีไหน ตุ๊กตาจึงมาศึกษาเรื่องจิตวิญญาณ อ่าเข้าใจกันไหมคะ แค่นี้เอง กฎที่จะทำให้เราเป็นแนวเดียวกับจักรวาลก็คือสัจธรรม แต่กฎสัจธรรมไม่มีหนึ่งสองสามค่ะ กฎสัจธรรมจะตื่นรู้ได้ด้วย ดวงวิญญาณของคุณ ที่อยู่ภายใน คือ พาตัวเองไปเรียนรู้เจ็บจริงเล่นจริงเรียนรู้จริง แต่ถ้าคุณเข้าถึงแก่นนี้ได้ ยังไงคุณก็สำเร็จ แต่วันนี้การที่เราจะทำงานให้เป็นเนื้อเดียวหรือแนวเดียวกับจักรวาล ก็คือเข้าถึงความจริงของชีวิต เกิดความท้าทายเหรอ ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงที่ตัวฉัน มีสติ และสิ่งที่จะทำให้เราผ่านความท้าทาย และเกิดไอเดีย เกิดปัญญา ทำให้เราสามารถแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างได้ มีอยู่วิธีหนึ่งนั่นก็คือ ทำสมาธิ หรือ มีสติในการทำสมาธิสงบ และอีกอย่างหนึ่งเลยนั่นก็คือการเชื่อมกระแสจิตกับ The Source หรือพระเจ้าค่ะ อ่า ไม่ใช่เชื่อมกระแสจิตกับจักรวาลแล้วนะ แล้วนะคะ กับ The Source กับพลังความรักกับพระเจ้าเลย เพราะพระองค์คือพระผู้สร้าง โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาพูดในเรื่องของ เรื่องของ อืม การใช้ชีวิตของเรา เหตุใดเราจึงมีผลกระทบ จากการที่เรา ไม่ทำงานเป็นแนวเดียวกับจักรวาล ให้เรามาเช็คที่ตัวเรา นั่นก็คือเคยสังเกตไหมว่าความคิดของเรามาจากไหน ความคิดของเรามาจากไหน ทันทีที่เราคิดเราจะกระพริบตา ทันทีที่เรากระพริบตา เราบอกว่าเราจะกระพริบตา ไม่สามารถมีอะไรมาขัดขวางให้เราไม่กระพริบตา ไม่มีอะไรมาขัดขวางเราได้เลย ที่เราจะแบบหยุดว่าเฮ้ยไม่ไม่ต้องกระพริบตา นอกจากตัวเราสั่ง ไม่กระพริบตาก็คือไม่กระพริบ กระพริบก็คือกระพริบ กระดิกนิ้ว เพียงแค่เราคิดว่าเราจะกระดิกนิ้ว ความคิดทำงานรวดเร็วมาก นิ้วก็กระดิกได้ ไม่มีอะไรที่จะมาทัดทานความคิดของคุณได้ ความคิดนักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่า ร่างกายของเรามีคลื่น มีคลื่นกระแสไฟฟ้า ทันทีที่เราคิด ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากความคิด ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราอะค่ะ ถูกขับเคลื่อนด้วยความคิด ความคิดที่ส่งมาที่สมองของเรา สมองของเรามี มีคลื่นไฟฟ้า แล้วคลื่นไฟฟ้าในสมองเราอะค่ะ ก็ส่งคลื่นไฟฟ้าที่ระบบประสาทต่างๆ ระบบประสาทคลื่นประสาทต่างๆ ก็ส่งมาที่ร่างกายเราอย่างรวดเร็ว ทำงานสอดคล้องกันอย่างรวดเร็ว ทำให้เรากระดิกนิ้วได้ แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่มีใครสามารถพูดได้ว่า ความคิดเกิดจากอะไร จุดกำเนิดความคิดคืออะไร ไม่มีใครที่บอกได้ จริงไม่จริง จบที่ความคิด ความคิด ทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ดี หรือลง ขึ้นหรือลง อยู่ที่ความคิดเรา จริงไม่จริง เราได้ยินอยู่แค่นี้ และใครที่กำหนดที่เป็นตัวสร้างความคิดให้เรา ความคิดเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ด้วย ความคิดคือพลังงาน เป็นพลังงานพูดได้แค่นั้น แต่ใครสร้างความคิด ว้าว แสดงว่าเรานี่อัจฉริยะมากนะคะ เพราะฉะนั้นความคิดส่งคลื่นไปที่สมอง สมองสั่งการทันทีด้วยระบบไฟฟ้า ส่งคลื่นประสาท ส่งไปที่ยันเส้นประสาทต่างๆ ระบบประสาทต่างๆ ไปยันนิ้วเกิดการหดตัวยืดตัวของกล้ามเนื้อกระดิกได้ นะคะ แล้วร่างกายของเราอะ ร่างกายของเราทั้งหมดทำงานอย่างถูกต้อง ทำงานอย่างถูกต้องตลอดเวลาแม้เราหลับ จริงไม่จริง หรือเรียกว่าทำงานถูกต้องอย่างประจวบเหมาะ อย่างประจวบเหมาะ อย่างเช่น เมื่อสักครู่อธิบายไปแล้วว่าเวลาที่คิด เวลาที่คิด ส่งคลื่น ประสาทเราสมองของเรารับรู้ ส่งคลื่น กระแสไฟฟ้าไปยังระบบประสาทต่างๆ ระบบประสาทสัมผัสต่างๆในร่างกายจนกระทั่งทำให้เรากระดิกนิ้วกินข้าว รักโลภโกรธหลงต่างๆ แล้วก็แสดงเป็นอาการออกมา แต่สิ่งหนึ่งที่รบกวนร่างกาย เวลาที่เราอยากประสบความสำเร็จเราก็ต้องมีอารมณ์หนึ่ง เวลาที่เรามีอารมณ์โกรธร่างกายก็จะตอบสนอง ลดลง เอาง่ายๆ นึกถึงเวลาที่เราไม่ได้กินข้าว เวลาที่คนเราไม่ได้กินข้าวทั้งวันระดับน้ำตาลในเลือดจะต่ำ เพราะฉะนั้นคนที่ป่วยในเรื่องของ น้ำตาลในเลือด ความดัน ไขมันพวกนี้ จะไม่กินข้าวไม่ตรงเวลาเนี่ยไม่ได้เลย เพราะส่งผลกับร่างกายมาก เหมือนเราไม่กินข้าวแน่นอนตับของเรานะคะ ตับอ่อนของเราก็จะหลั่งฮอร์โมน สร้างอินซูลินต่างๆขึ้นมา เซลล์ไขมัน เซลล์ในไขมันก็จะปล่อยกลูโคสออกมา กล้ามเนื้อของเราก็จะดูดกลูโคสเข้าไป แล้วก็ส่งคลื่นส่งผลมาที่หัวใจทำให้หัวใจเราเต้นแรง เพื่อสร้างพลังงานเพราะร่างกายอ่อนแรง พอละพอหัวใจเต้นแรง ถ้าคนที่เป็นความดันก็จะส่งผลการสูบฉีดเลือด ทำให้ช็อกทำให้น็อกได้ ทุกอย่างมันทำงานเป็นประจวบเหมาะ ทำงานแบบตอบสนองกันตลอดเวลา ให้พวกเราสังเกต ร่างกายของเรา มีเซลล์ทั้งหมด หนึ่งล้านล้านเซลล์ ร่างกายของมนุษย์เกิดจากเซลล์หนึ่งเซลล์แตกเป็นสอง จากสองเป็นสี่ จากสี่เป็นแปด แล้วเซลล์จะแตกตัวออกจากกันทั้งหมด ห้าสิบ ครั้ง ได้ หนึ่งล้านล้านเซลล์ จะหยุดการแตก ใครเนาะเป็นคนที่สร้างเราขึ้นมา เพื่อให้เป็นเซลล์แบบเนี้ย แตกตัวแบบเนี้ย แล้วก็เท่ากันทุกคน ขนาดนักวิทยาศาสตร์ก็คิดได้ว่าเออแตกถึง ห้าสิบ ครั้ง มีเซลล์ทั้งหมด หนึ่งล้านล้านเซลล์ ก็จบที่ตรงนั้น เซลล์ทุกเซลล์ทำหน้าที่ของมันเมื่อสักครู่ เซลล์ที่ตับ เซลล์ที่หัวใจ เซลล์ที่อะไรที่ตุ๊กตาพูดเมื่อสักครู่ เซลล์ที่กล้ามเนื้อ เซลล์ที่ไขมัน ทุกอย่างทำหน้าที่ หนึ่งล้านล้านครั้งพร้อมกันทั้งตัวเรา เซลล์ในร่างกายเราค่ะหนึ่งล้านล้านเซลล์ทำงานพร้อมกันหนึ่งล้านล้านครั้งเดี๋ยวนั้นพร้อมกัน เหมือนเวลาที่เราคิดปุ๊บ ว่ากระดิก กระดิกนิ้วแค่คิดนิ้วกระดิกเลยรวดเร็ว เป็นเนื้อเดียวกันหนึ่งล้านครั้งทุกเซลล์จะทำงานร่วมร่วมกัน เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ในตัวเราเนี่ยมีเซลล์หนึ่งล้านล้านเซลล์ โหส่งผลกับการมีชีวิตอยู่ของเราขนาดนั้นเลยเหรอใช่ และเราสามารถสั่งให้เซลล์ของเรา สำเร็จได้ด้วย อืมจากการทราน จากการเชื่อมกระแสจิตจากการเอาจิตเราไปบอกเซลล์เรา ทำให้เขา เข้าถึงความรักได้ เซลล์คือสิ่งมีชีวิต อ่า เหมือนหัวใจของเรามีอีกอย่างหนึ่งก็คือหัวใจเรามีคลื่นไฟฟ้าที่แปลกประหลาดมาก และมีสนามแม่เหล็ก โลกของเราก็มีสนามแม่เหล็ก ร่างกายตัวเราก็มีสนามแม่เหล็ก อืมตุ๊กตามีนะที่เป็นโรคหัวใจแล้วต้องผ่าตัดหัวใจต้องช็อตหัวใจให้หัวใจหยุดเต้นน่ะ โดยการที่จะต้องเคลื่อนย้ายเส้นเลือดต่างๆไปไว้ที่เครื่องช่วยหายใจเทียมหัวใจเทียมอ่ะ ต้องเอาออกไปที่นอกร่างกายแล้วช็อตให้หัวใจหยุดเต้น เพราะหัวใจจะทำงานไม่ได้ระหว่างผ่าตัดเพราะมันจะสั่นตลอดเวลาถูกปะ และที่สำคัญก็คือมีสนามแม่เหล็กด้วยซึ่งมันมันเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดเลย มันต้องช็อตให้ให้ดับอ่ะเหมือนตายอ่ะ เออแล้วก็ อยู่อย่างนั้นหลายชั่วโมงมากแล้วก็เอาเส้นเลือดมาต่อที่หัวใจต่อสุดยอดไหมนี่มนุษย์สุดยอดมากเลยนะเอออ่ะต่อนะ แล้วก็สิ่งที่มีผล สิ่งที่มีผลกับหัวใจเราเพราะหัวใจเราก็คลื่นคลื่นแม่เหล็กที่ออกจากหัวใจเราอะคลื่นไฟฟ้าที่ออกจากหัวใจเราอะ ก็เป็นคำสั่งมาจาก จิตใจของเราความรู้สึกนึกคิด ออกมาจากความรู้สึกนึกคิดของเราที่เป็นพลังงาน ความรู้สึกนึกคิดเป็นพลังงานที่ไม่สามารถจับต้องได้ แต่อยู่กับเราตลอดเวลาและอยู่ในจักรวาลนี้ทุกความคิดทุกความรู้สึกที่เราส่งหรือพูดออกไป ส่งผลกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทั้งหมดถ้าวันนี้เราอยากจะเกิดใหม่ในร่างเดิม คุณต้องฟังไลฟ์นี้ จนจบและทำความเข้าใจไม่เข้าใจย้อน อ่าต่อนะคะ ความรู้สึกนึกคิดไม่ได้มีเซลล์ประสาทในร่างกายเลยจริงไหม พอรู้สึกนึกคิดคิดมาจบที่สมองอันดับแรก สมองคนเราส่งคลื่นกระแสไฟฟ้าไปที่ปลายประสาทต่างๆระบบประสาทต่างๆส่งผลการทำงานทั้งหมด สิ่งที่จับต้องได้คือเริ่มจากสมอง แต่ความคิดความรู้สึกจับต้องไม่ได้ แล้วหัวใจก็เป็นผลจากการเต้น บีบรัดต่างๆ เวลาที่เราโกรธ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่มีผลต่อหัวใจของเรา นั่นก็คืออารมณ์ความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความสงบ ความสุข หรือแม้กระทั่งความโกรธ แต่ถ้าเราต้องการให้ร่างกายเราสมดุล ไม่เป็นความดัน ไม่เป็นเบาหวาน ถ้าเรามีอารมณ์ความรัก และความสงบ ความสุข สนามพลังงานในร่างกายเราจะเกาะกันแน่น สนามพลังงานในร่างกายเราจะเกาะกันแน่น หัวใจของเราก็จะทำงานแบบหนักแน่น ทำงานอย่างสมดุล แล้วเซลล์ทุกเซลล์รู้ เซลล์ทุกๆเซลล์รู้ และเซลล์ทุกเซลล์ก็รู้กันและกัน เหมือนอย่างที่อดอาหารเมื่อสักครู่ที่ตุ๊กตาบอก พออดอาหาร ตับอ่อนส่งฮอร์โมน หลั่งฮอร์โมนไปที่ตับ ตับก็สร้าง เอาดึงไขมันออกมาที่เก็บเอาไว้ ดึงไขมันออกมาสร้าง เซลล์ไขมันก็ปล่อยไขมันให้กลายเป็นกลูโคส เพื่อให้กล้ามเนื้อในร่างกายไม่ขาดกลูโคส กล้ามเนื้อก็ดูดกลูโคสเข้าไปในร่างกาย แล้วส่งมาที่หัวใจทำให้ใจเต้นแรง บางคนช็อกน็อก หัวใจเต้นแรง ขาดสติ อย่างเงี้ย สังเกตไหมว่ามันทำงานสอดคล้องสอดประสานกัน แต่ถ้าเรากินอิ่มนอนหลับ ชีวิตมีความสุข หัวใจเต้นปกติ มีความรัก ความสงบ ความสุข สิ่งนี้มีผลต่อร่างกายเรา แต่ถ้าร่างกายเราเครียด สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ที่ส่งผลให้ร่างกายของเราเสียสมดุลที่สุด นั่นก็คือ ความเครียด ที่มาจากอารมณ์โกรธและอิจฉาริษยาค่ะ มนุษย์มีอยู่สอง มีอยู่สองอย่างที่ที่น่ากลัวคือความโกรธและอิจฉาริษยา เป็นสิ่งที่รบกวนสนามแม่เหล็กมากค่ะ สนามแม่เหล็กในร่างกายของเรา พอโกรธเกิดอะไรขึ้น ร้อน หูดับ ตัวร้อน การทำงานคลาดเคลื่อน คิดอะไรไม่ออก หน้ามืด ใครพูดไม่ได้ยิน ต้องการด่าอย่างเดียว <laughs> จริงไม่จริง เพราะฉะนั้น ร่างกายของเราทำงานอย่างสมดุล ร่างกายเราทำงานอย่างสมดุล ในเรื่องของจักรวาล ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ก็ดึงดูดกัน มีน้ำขึ้นน้ำลง และให้สังเกตคนที่มีผลกระทบต่อดวงจันทร์มากก็คือผู้หญิง ถ้าผู้หญิงเราให้สังเกตผู้หญิงจะรู้จะรู้ดีกว่าผู้ชาย นั่นก็คือมีประจำเดือนทุกๆยี่สิบ ยี่สิบแปดวัน ดูสิ ทุกอย่างมาจากหลักวิทยาศาสตร์ และผู้หญิงก็มีอาการปวดประจำเดือนแต่ละเดือนไม่เท่ากัน และมีสิ่งและมีบางสิ่งบางอย่างที่ลึกลับ ก่อนที่ผู้หญิงจะมีประจำเดือน นั่นก็คือ อารมณ์แปรปรวน จริงไม่จริง ผู้หญิงจะรู้ดี เพราะผู้หญิงมีคลื่นบางอย่างที่เหมือนกับดวงจันทร์ แล้วมันเกี่ยวกับดวงจันทร์ยังไง โอ้ วันนี้จะมาคุยเรื่องนี้ สิ่งที่มีผลกับหัวใจเรา นั่นก็คือ ความรัก ความสงบ ความสุข จะทำให้ร่างกายของเราสมดุล จักรวาลของเราทำงานอย่างสมดุล ดาวทุกดวงตุ๊กตาพูดไว้หลายไลฟ์ถูกแขวนในจักรวาลนี้อย่างลงตัว โดยมีพระผู้สร้าง ทุกอย่างทำงานอย่างลงตัว รู้หน้าที่ของตัวเอง โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์เอ่ยอะไรเอ่ยทำงานอย่างมีระบบแบบแบบแผน มีน้ำขึ้นน้ำลง มีกลางวันมีกลางคืน มีหน้าหนาวหน้าร้อน และโลกของเราก็ส่งผลต่อฤดูกาล เราร้อนก็มีอีกฝั่งหนึ่งหนาว เราหนาวก็มีอีกฝั่งหนึ่งร้อน มีหน้าฝนมีหน้านู่นหน้านี่ทุกอย่างลงตัวมาหลายล้านปี แต่สุดท้ายเราก็ทำให้ระบบมันเสียจากการใช้ชีวิตของเรา เพราะมนุษย์เริ่มฉลาดขึ้น จึงเกิดความคิดมากขึ้น ทำให้เราไม่เข้าถึงจิตใจตัวเองแต่ออกไปวิ่งอยู่ที่โลกภายนอก กับวัตถุสิ่งของรวมถึงชื่อเสียง แต่ก็เป็นสิทธิอันชอบธรรมที่มนุษย์ทุกคนจะต้องมี แต่เพียงแค่วิ่งผิด ดังนั้นคนเหล่านี้จึงต้องยังที่จะเขาเรียกว่า เห็นไหมคนรวยบางคนก็ยังต้องขึ้นลงขึ้นศาล ยังต้องต่างๆนานาที่เราเห็นทางทีวีเยอะแยะมากมาย แต่เราจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยจากโลกภายในอ่ะต่อกันค่ะ ทำไมตุ๊กตาถึง ตอนนี้ถึงมาทำการเชื่อมกระแสจิตกับ กับ The Source การทำสมาธิของตุ๊กตาไม่ได้หมายถึงการภาวนาใดๆ แต่หมายถึงการทำให้ตัวเองสงบ เพราะการสงบ ตอนแรกตุ๊กตาก็ไม่เข้าใจสิ่งนี้ ตอนที่ตุ๊กตาได้ยินเสียง เสียง เสียง inner voice ของตัวเองว่าให้สอนเรื่องทำสมาธิ ตุ๊กตาเองก็ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงให้ทำเรื่องนี้ จึงได้รู้ว่าแท้ที่จริงเรานั่งเฉยๆเนี่ยสงบ ให้เราสงบ เพื่อให้เราผ่อนพักตระหนักรู้ เพื่อให้เรากลับมามีสติ อย่างเช่นตอนนี้โลกของเราแปรปรวน อยู่ๆก็เกิดการช็อกในเรื่องของ พี่โคก็กลับเข้ามาเยี่ยมเยียนพวกเรา ทั้งหมดเลย ตุ๊กตาเลยมองว่า โห พระเจ้าทำไมถึงเกิดสิ่งนี้ขึ้น อยู่ๆมันก็เกิดค้าอะไรอย่างเงี้ย เราก็นั่งถามคำถาม ว่า มัน มัน มันน่ากลัวจังเลยอะไรประมาณเนี้ย มันน่ากลัวมากเลยเนาะ แต่ทั้งหมดสิ่งที่ตุ๊กตาได้คำตอบคือ จิตสำนึก ต้องล้างจิตสำนึก เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้น คือการทำให้จิตสำนึกเราเป็นจิตสำนึกใหม่ อย่างเช่นวันนี้นะคะ การที่เราจะทำงานทำตัวเองให้เป็นแนวเดียวกับจักรวาล นั่นก็คือการที่เราคิดใหม่ เพราะเมื่อสักครู่ตุ๊กตาพูดไปแล้วว่าความคิดเรามีผลต่อเซลล์ล้านล้านล้านตัว เซลล์หนึ่งร้อย เซลล์หนึ่งล้านล้านตัวในร่างกายของเรา ตุ๊กตายกตัวอย่างคนที่ฆ่าตัวตาย คนที่เป็นโรคซึมเศร้า ให้พวกเรา ฟังตามนะ